หุ้นส่วนคิดว่ามีการครอบงำไหม ไปรับคำสั่งเขาไหมจะเอาตำแหน่งเดิมโควต้าเดิมประชาธิปัตย์ก็จะไปเข้าร่วมด้วย นะฮะแต่คนที่แสบที่สุดโดนหนักที่สุดคือธรรมนัส น่าจะหลุดจากรัฐมนตรี นะครับรู้จักลุงป้อมน้อยไป นะครับ ประเด็นที่น่าสนใจคือครอบงำทางการเมืองหรือไม่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของทักษิณชินวัตรนะครับประเด็นที่น่าสนใจคือทักษิณเนี่ยสั่งโน่นนี่นั่นนี่นู่นนะครับจนอุ๊งอิ๊งได้เป็นนายกรัฐมนตรี
ป๋าใคร โอ้โหป๋าคงจะบอกให้หรอกรับประกันบอก
ใช่ ที่เนี่ยแหละถ้างั้น
โอ้โหมองไม่เห็น
หนูอยากไปเซเว่นอะ
แบบขวานิดนึงแบบ
เหมือนพี่
เอามาสภา
มีรถนำให้ รัฐมนตรีนะ
มีรถนำแต่รถนำอยู่ข้างหน้าเห็น
ก็ ไม่หรอกครับผมบอกว่าเมื่อ23 ปีที่แล้วเนี่ย ผมยืนข้างหน้าเขายืนข้างหลัง วันนี้เขามายืนข้างหน้าผมยืนข้างหลัง
วันนี้ได้เกิดความท้าทายอะไรไหมคะ
ก็คือปัญหาประเทศ ก็ ต้องทำงานหนักครับแล้วก็ทำแต่ว่าข้อดีของเขาคือเขาอายุน้อย เขาสามารถที่จะไปเดินไปหา ทุกหน่วยที่จะขอความช่วยร่วมมือได้ เขาไม่ถือตัวเขาเป็นคนอ่อนน้อมถ่อม
ถ้าโอกาสเหมาะสมแล้วจะเข้ามาเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณอิงเลยไหมคะ
คงไม่ต้องเป็นอะไรครับมีอะไรเขายกหูถามได้ทุกเรื่องเลย
อันนั้นในฐานะพ่อแต่ว่าถ้าในฐานะทางการเมืองนี่คือจะมาช่วยเลยไหมคะ
นะครับ ใช่ อ๋อคงไม่ ไม่ละครับแก่แล้วครับ แก่แล้วครับ75แล้ว
ท่านทักษิณว่ามีข้อกังวลไหมคะ นายกห่วง ว่าจะซ้ำรอย ท่านนายกห่วงท่านนายกคนใหม่ไหมคะ
ครับขออนุญาต
ท่านนายกห่วง ท่านนายกห่วงห่วงคุณอิงไม่
นักวิเคราะห์นักร้องก็เริ่มร้องเรื่องไกลนะครับก็เคยไปร้องยุบพรรคเพื่อไทย นะครับเรื่องครอบงำพรรคการเมือง ปรากฏว่าที่ร้องที่อัยการสูงสุดอัยการสูงสุดก็นิ่งเฉยมาเป็นเวลา 45 วันก็สามารถฟ้องตรงได้ในการยุบพรรคเพื่อไทยซึ่งตรงนี้ก็ไหว พฤติกรรมมันทำอะไรไปบ้างนะครับพฤติกรรมก็ทำไปก็ 1 เรียกทุกพรรคการเมือง นะครับเข้ามานะครับเข้ามาพบแล้วก็สุดท้ายก็จะเอาชัยเกษมจากชัยเกษมเสร็จ นะฮะ ก็ปรากฏว่าเช้ามาก็เปลี่ยน นะเปลี่ยนเป็นอะไรเปลี่ยนเป็นอุ๊งอิ๊ง นะฮะ แล้วก็ต่อมาทักษิณก็โผล่ปรากฏตัวมานะฮะก็เห็นชัดเจนนะเป็นคนอยู่เบื้องหน้าและคนอยู่เบื้องหลังจะเรียกว่าเป็นนอมินงนอมินีเป็นหุ่นเชิดอะไรก็แล้วแต่ ทักษิณก็ยอมรับบอกว่ามีอะไรก็โทรศัพท์มาปรึกษาอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับแต่ทางการเมืองไม่มีนะแต่ก็มีอะไรก็โทรศัพท์มาปรึกษาได้ไม่ใช่เป็นปัญหา นะครับว่าเขาเป็นพ่อลูกกันนี่นะฮะซึ่ง อุ๊งอิ๊งก็เป็นคนที่อายุน้อยที่สุดคืออายุ37ปี ที่ผ่านมาหุ้นส่วนจำได้ไหมฮะมีคนบอกว่าที่ผมเรียนไว้ว่าควรจะมีการถวายคืนพระอำนาจหรือการใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูญ ก็มีคนโลกสวย จำนวนมากไม่เห็นด้วยนะอุ้ยบางคนไม่เห็นด้วยเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นอาจารย์ไม่ควรดึง สถาบันพระมหากษัตริย์มายุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองนี่ไงแต่อุ๊งอิ๊งไง สะใจไหม นะฮะพวกเสื้อแดงก็ไม่เอาไม่เอาไม่เอา พระมหากษัตริย์อย่าใช้พระราชอำนาจ นะ อย่าถวายคืนพระอำนาจนะต้องเป็นไปตามครรลองเพราะเขาได้ประโยชน์นี่ไงอุ๊งอิ๊งได้เป็นแล้วไงพวกที่ฝ่ายขวาที่คัดค้านการถวายคืนพระอำนาจนี่ไง อุ๊งอิ๊งสมอกสมใจละ นะฮะนั่นก็คงเป็นคำตอบ 2 ประการที่2นะครับเรื่องของการครอบงำทางการเมืองตามมาตรา 29 ตามพรบพรรคการเมืองเนี่ย เรียบร้อยโรงเรียนจีนอยู่แล้ว นะมีโทษด้วยนะ พรรคการเมืองที่ไปรับคำสั่งในการครอบงำทางการเมือง1นะครับบุคคลที่ครอบงำทางการเมือง2นะครับต้องรับผิดชอบ นะครับส่วนใครจะบงการใครใครไม่บงการใคร นะฮะ วันนี้หุ้นส่วนลองแสดงความคิดเห็นใต้คลิปหน่อยคิดว่ามีการครอบงำทางการเมืองไหมพรรคการเมืองต่างๆไม่ว่าจะเป็นพรรคของคุณพีรพันธ์ไม่ว่าจะเป็นพรรคของอนุทิน นะฮะ วิ่งไปรับคำสั่ง นะอ้างว่าเศรษฐาทวีสินเนี่ยสั่ง นะบอกว่าคุยนัดเจอไปเจอบ้านทักษิณ จู่ๆเศรษฐาไม่ไป นะฮะ แต่สุดท้ายก็เป็นอย่างที่เห็นนะหุ้นส่วนคิดว่ามีการครอบงำไหม ไปรับคำสั่งเขาไหมจะเอาตำแหน่งเดิมโควต้าเดิมประชาธิปัตย์ก็จะไปเข้าร่วมด้วย นะฮะแต่คนที่แสบที่สุดโดนหนักที่สุดคือธรรมนัส น่าจะหลุดจากรัฐมนตรี นะครับรู้จักลุงป้อมน้อยไป นะครับ ประเด็นที่น่าสนใจคือครอบงำทางการเมืองหรือไม่ แต่กฎหมายมีเขียนไว้แล้วนะครับเรื่องของครอบงำทางการเมืองตามพรบ นะครับเลือกตั้ง มาตรา 29 นะครับบุคคลที่ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองและไปครอบงำสั่งการพรรคการเมืองย่อมมีความผิดตามกฎหมาย จำคุกถึง10 ปีและยุบพรรคเลยทีเดียวขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เกิดบนแผ่นดิน ที่ยิ่งใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์ท่านทรงงาน หนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมั่นปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสตร์กษัตริย์เธอทูลไว้ ปณิธานในหัวใจ ปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ทาแผ่นดินเอาไว้ เป่าประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดา ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมจะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัด